อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู แผนผังระบบโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้ High Volt นะครับ แบบประหยัดและก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเยอะมากนะครับ ความรู้ตัวนี้ผมก็ได้มาจากท่านอาจารย์ไก่บรรลัยการช่างนะครับ ผมติดตามอาจารย์เนี่ยมานานแล้ว ตั้งแต่ เห็นคลิปของอาจารย์ไปปีนหลังคาแล้วก็ ทำกังหันลม ด้วยของเหลือๆนะครับ ที่บ่อกุ้ง อาจารย์ก็มีไฟใช้ ผมรู้สึกว้าวมากเพราะว่า ผมก็ไม่ไม่คาดคิดว่ามันจะมีไฟใช้นะครับจากสิ่งของแค่นั้นจากเศษของเหลือๆถ้าพูดกันง่ายๆเลย โอเค ทีนี้เรามาดูวงจรกันนะครับเริ่มต้นที่แผง แผงตัวนี้เนี่ย อาอาจารย์ใช้ไว้เก้าแผง นะครับถ้าเราจะต่อตรงเนี้ยต่อแบบเนี้ยมันจะครบครบพอดีครบสตริงพอดีนะครับหรือใครใช้สิบแผงก็ได้ หรือยี่สิบแผงก็ได้ถ้ายี่สิบแผงก็ทำเป็นสองสตริงก็คืออนุกรมกันหมดสิบแผงสองชุดแล้วก็จับมาขนานกันนะครับ แต่การต่อแผงแบบนี้ทำให้เรามีสายบวก เข้าตรงนี้ กับสายลบออกมาจากตรงนี้ อ่า เราก็ไม่ต้องมาเดินสายลบจากตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นแบบของอาจารย์ที่ ที่ท่านได้บอกเอาไว้นะครับอ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็อนุกรมแผงเข้ามานะครับอันนี้ผมใช้เก้าแผง มันจะได้ไฟประมาณสามร้อยหกสิบโวลต์ประมาณนี้แหละสามร้อยหกสิบโวลต์สี่ร้อยโวลต์มันก็แล้วแต่แล้วแต่ขนาดแผงที่เราใช้ด้วยนะครับ ต่อลงมาผ่านคัตเอาท์ ผ่านคัตเอาท์ดึงลงมานี้ปุ๊บ จุดแยกแรกนะครับจะเป็นคัตเอาท์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นไฟ ดี ซี ดี ซี High Volt นะครับ เราจะใช้ไฟตรงนี้ได้เนี่ยจากปลั๊กตัวนี้ ใช้งานได้เฉพาะตอนกลางวันที่มีแดดนะครับมันไม่ต้องมันไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับตอนนี้มันใช้ไฟตรงๆได้เลย นะอุปกรณ์ที่ใช้ไฟตรงๆได้ก็จะมีพวกส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือช่าง เครื่องมือช่างที่มีมอเตอร์แปลงถ่านนะครับมันจะใช้ได้หมดเลย แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่ นี่ครับข้อเสียมันผมก็ได้เขียนเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือสวิตช์ต่างๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสวิตช์ ที่เรากด ถ้าเราใช้ไฟ High Volt ดี ซี แบบนี้เข้ามาเนี่ย ถ้าเราไปกดสวิตช์ตรงนี้มันจะเสียนะครับมันจะเสียไวมาก เพราะไฟโวลต์มันสูง วิธีแก้คือเราจะกดค้างไว้ ก็ได้แล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กทีหลังแบบนี้นะครับ หรือ อ่า ท่านจะทำสวิตช์แยกออกมาอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช้สวิตช์ตัวนี้ ก็ได้แบบนั้นก็ได้นะครับก็จะเป็นวิธีแก้ปัญหานะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องมือช่างได้พอมีแดดปั๊บ เครื่องมือช่างทำงานได้ทันที จะตัดจะ เจาะจะอะไรได้หมดครับ แต่ถ้าท่านจะเชื่อมแผงท่านต้อง สิบแผงขึ้นไปนะครับ ถึงจะเชื่อมนะครับ ถ้ามีน้อยๆแผงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันกินไฟมหาศาลมาก โอเค ตัวต่อไปนะครับ หลังจาก ออกมาจาก ดี ซี High Volt นะครับ แล้วก็จะวิ่งออกมานะครับ วิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ผ่านเบรกเกอร์หรือจะเป็นคัตเอาท์ก็ได้ แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ เบรกเกอร์คัตเอาท์ได้หมด แล้วก็วิ่งลงมาผ่านมาเป็น switching switching ตัวนี้เราจะเลือกเป็นตัวที่ปรับโวลต์กับปรับแอมป์ได้ เพื่อเป็นการยืดหยุ่นในการทำงาน และ switching พวกนี้นะครับ มันจะรับไฟได้ สูงสุดไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ แต่ผมอยากให้เอาไว้แค่ สี่ร้อย โวลต์ก็พอนะครับ แค่ สี่ร้อย โวลต์นะ เนี่ยจากแผงเนี่ยลงมาเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ เต็มที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับ ปรับ เราต้องการระบบที่เท่าไหร่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ ก็ตามใจเรา เราก็ปรับเราเลย เอากี่แอมป์ เอา ยี่สิบ แอมป์ อ่า ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้ ก็ปรับมา ปั๊บ แล้วก็จ้ำมาอีกสายหนึ่งนะครับ ผ่าน switching มาแล้วนะ switching มาแล้ว จากไฟ สามร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ มันเหลือ สมมติผมเอาระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ ผมก็ปรับไว้ แล้วสายไฟมาตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ผมก็ทำปลั๊กขึ้นไปอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้ ปลั๊กตรงนี้ก็จะใช้ไฟ ดี ซี ได้ตามที่เราปรับ อ่า เมื่อกี้ผมปรับไป ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ ปลั๊กตัวนี้ ก็กลับว่าจะมีไฟเข้ามาวิ่งเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์ และมันใช้ไฟตรงจากแผงนะครับ ไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่นะครับ หรือใครจะไปต่อปั๊มน้ำก็ได้ ปั๊มน้ำ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็มี พวก brushless ต่างๆนะครับ ก็มี เราก็อาจจะเอาแยกออกไปตรงนี้ไปต่อเป็นเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ในในการปั๊มน้ำในการเกษตรต่างๆได้นะครับ มีแดดปุ๊บแล้วก็ปั๊มน้ำได้ทันที แต่ใช้ปั๊มน้ำเป็น ดี ซี ใช้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนไล่มาอีกทีนึง จากตรงนี้ไฟมันมานะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ วิ่งเข้ามาปั๊บ จะเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟ ดี ซี นะครับ เป็น เอ ซี เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แปลงจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็แยกมาตรงปลั๊กนะครับ เพื่อให้เราใช้งานไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ในตอนที่มีแดด เน้นนะครับ มีแดดเราก็จะใช้ไฟตรงนี้ได้เช่นกัน จะเป็นการน้ำร้อน หรือบ้านใครมีปั๊มน้ำอยู่แล้ว อ่า มีปั๊มน้ำอยู่แล้ว เราไม่ต้องซื้อปั๊มน้ำใหม่ เราก็ใช้ปั๊มน้ำตัวเดิมก็ได้นะครับ อ่า ปั๊มน้ำสักแรงหนึ่งอันนี้ได้หมดครับ แล้วก็ทำคัทเอาท์แยกมาก็ได้ หรือจะเป็นเบรกเกอร์แยกมาก็ได้ แล้วก็โยงไปที่ปั๊มนะครับ ตอนเช้า สายๆหน่อยแดดแรงๆหน่อยก็เปิดปั๊มน้ำทำงานได้เช่นกัน จะเป็นปั๊มบาดาล ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มอัตโนมัติได้หมดนะครับ โอเคเนี่ยจบจากฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้คือการใช้ไฟ โดยตรงจากแผงไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่นะครับ อ่าแต่มันก็จะมีอีกข้อหนึ่งคือถ้าแดดมันอ่อน โวลต์ที่แผงรับมาเนี่ยมันก็จะตกลงโวลต์ตรงนี้นะครับมันก็จะตกลง ทำให้ไฟเข้านี้ก็ตกลงเช่นกันเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ก็ไฟตกลงเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับถ้าใช้แผงเยอะขนาดนี้ สำหรับคนที่ใช้แผงหกแผงเจ็ดแผงเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยตรงที่ว่า ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก็ ไฟโซนนี้ก็จะใช้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันตก อ่ะต่อมานะครับต่อมาดึงไฟมาต่อตรงนี้ นะครับผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งหรือคัตเอาท์ก็ได้เช่นเดียวกันก็มาเจอ switching นะครับใช้ตัวเดียวกันเลย ส่วน switching ตัวนี้เราก็ปรับ แล้วก็ยืนพื้นยี่สิบแอมป์ระบบเราจะเอาเท่าไหร่สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดแล้วแต่เรา ก็ดูเราก็ดูที่ขนาดแบตเรา เราแบตกี่ก้อน แบตน้ำแบตเจลได้นะครับแบตกี่ก้อน สี่ก้อนอ่าสี่ก้อนยี่สิบสี่ก็ได้อ่าสี่ก้อนสี่สิบแปดก็ได้ก็แล้วแต่เราหรือจะก้อนเดียวก็ได้มันก็ปรับได้ แล้วก็ดึงสายลงมานะครับผ่านเบรกเกอร์สักตัวหนึ่งอ่าเบรกเกอร์ก็ได้คัตเอาท์ก็ได้แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วก็เอาสายลบเข้ามาตรงนี้นะครับสายบวกเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยสายบวกเข้ามาตรงนี้แต่เราจะเอาไดโอดคร่อมไว้ตัวหนึ่ง ไดโอดคร่อมไว้ที่สายบวกนะครับ เอ๊ะผมทำเป็นให้ดูยี่สิบสี่โวลต์นะครับเนี่ยก็บวกลบก็ชนกัน เสร็จแล้ว ไฟที่เอาไปใช้แล้วก็ต่อออกมาจากขั้วแบตนะครับ บวกกับลบนะครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้งานในตอนกลางคืนนะครับจะเป็นไฟ ดี ซี นะสิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ สี่สิบแปดโวลต์แล้วแต่ระบบที่เราทำไว้นะครับเนาะฝั่งนี้ ถามว่าทำไมผมไม่เอาอินเวอร์เตอร์มาใส่ในฝั่งนี้นะครับไม่เอาอินเตอร์เนี้ยมาใส่ฝั่งนี้เพื่อจะได้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ในใช้งานในตอนกลางคืน อันนี้ อินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าทั่วๆไปเนี่ยเราจะพูดว่า ถ้าใช้ไฟแรงดันต่ำเข้าแรงดันสูง ดี ซี เป็น เอ ซี เวลาใช้อุปกรณ์เนี่ยต้องบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ผมได้ได้ดู ท่านอาจารย์ไก่ท่านทดลองแล้วมันไม่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันกินเยอะมาก อย่างเช่นที่อาจารย์ทดลองให้ดู เอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาต่อผ่านแบตเนี่ย เราใช้สมมติเราใช้โหลดตัวนี้นะครับโหลดตัวนี้ สักหนึ่งร้อยวัตต์ นะครับเป็น เอ ซี นะหนึ่งร้อยวัตต์ พอไฟกินไปปั๊บผ่านอินเวอร์เตอร์ปั๊บ พอเราวัดจริงๆนะถ้าเราเอาไปจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันแค่ร้อยเดียว แต่ถ้าเกิดเรามาวัด สายที่ออกจากแบตเนี่ย มันมันกินไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เพราะฉะนั้นแล้ว มันกินไฟมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นยิ่งเราใช้ไฟมากขึ้น เป็น สามร้อย สี่ร้อย มันก็จะกินตามขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนว่าเราเปิด เราเปิดอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแค่ร้อยวัตต์ แต่เราต้องเสียไฟเพิ่มอีกตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบ วัตต์ ทั้งที่เราเปิดแค่ตัวเดียวนะครับ อาจารย์ก็เลยแนะนำว่า อินเวอร์เตอร์เนี่ย ไม่อยากให้ใช้กับแบตนะครับ ไม่อยากใช้กับแบต ถ้าไฟในบ้านกลางคืนพยายามใช้ ดี ซี ใช้เป็นระบบของ ดี ซี จะดีกว่า คุ้มกว่า มันกิน สิบ วัตต์ก็ สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ก็ ห้าสิบ วัตต์ ตามนั้นเลย ไม่มีการบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ โอเค ส่วน ระบบพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนใครจะไปใส่ มิเตอร์ต่างๆนะครับ วัดตัวเลขโวลต์ วัดตัวเลขแอมป์ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ไปต่อยอดได้นะครับเช่นเดียวกับที่ที่ผมเอามาต่อยอดเนาะ ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ บางคนอาจจะ เอาแบตไปเข้ากับตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูดีๆ การต่อการอะไร ถามว่า ทำไม ในวงจรผมไม่ได้เขียนให้ใช้ เอ็ม พี พี ที ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยพวกนี้ผมเอา switching มาใส่หมดเลย นะครับ เพราะว่า เอ็ม พี พี ที เนี่ยผมก็เห็นว่ามันมันค่อนข้างมีปัญหาเหมือนที่อาจารย์ อาจารย์ไก่ได้บอกเอาไว้นะครับ ถ้าสมมุติเรารีดพลังงานไปเยอะเกินไปเนี่ย จน เอ็ม พี พี ที เนี่ยมันไม่สามารถ มันมันไม่เจอแบต เพราะว่าแบตโวลต์มันตกมาก มันตกมาก มันไม่เจอแบต พอไฟเราวิ่งเข้ามาตอนเช้าเนี่ย แดดมาปั๊บไฟวิ่งเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เจอ เอ็ม พี พี ที เอ็ม พี พี ที มันไม่เจอแบต มันไม่ชาร์จลง นะครับ ระบบมันก็เลยล่ม แต่แตกต่างกันก็คือ switching switching ไฟเข้ามาปั๊บ แบตจะแค่ไหนก็แล้วแต่ หน้าที่มันคือปล่อยไฟลงไป ในแบต จนกว่าโวลต์ที่เราปรับไว้เนี่ย มันจะเท่ากัน มันก็จึงจะหยุด สมมุติเราทำระบบ ยี่สิบสี่ ถ้าระบบแบตน้ำเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เราต้องตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เราก็ปรับเนี่ยหมุนไป ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ปุ๊บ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  ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ อ่า ปรับไป พอไฟเข้ามาถึงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มีซูดมันมีแค่ สิบสี่ โวลต์ อย่างเงี้ย สิบสอง โวลต์ แปด โวลต์ ก็แล้วแต่นะครับ ที่มันจะเหลือ switching ก็ทำการชาร์จ ชาร์จจนกว่าไอ้ตัวเนี้ย จนถึง ยี่สิบเจ็ด โวลต์ที่เราตั้งเอาไว้ พอถึง ยี่สิบเจ็ด ปั๊บ มันก็ดันกัน ไอ้ switching เนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จ ยิ่งแบตตัวเนี้ยโวลต์ใกล้ ใกล้กับตัวที่เราตั้งไว้เท่าไหร่ การชาร์จมันก็จะช้าลงเท่านั้น อย่างเช่น ยี่สิบ มันอาจจะชาร์จมาแรง แต่พอขึ้นไป ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็จะชาร์จเบาลง ยี่สิบหก ก็เบาลง ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บก็เบาลง จนกระแสมันหยุด มันหยุดนะครับ อ่าแต่การต่อการต่อแบบนี้นะครับก็คือไฟแผงเนี่ยมันจะวิ่งมานี่ก่อนนะครับมาเข้าฝั่งนี้ก่อน นี่ครับให้เขาเข้าระบบฝั่งนี้ก่อน เสร็จแล้วก็จะวิ่งมาเข้าระบบฝั่งนี้นะครับก็คือ เราใช้งานตอนกลางวันเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องต้องการให้เขาเข้ามาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก่อนนะครับไฟเราจึงจะไปให้เขาชาร์จทีหลัง อ่าไฟลงมาจากแผงปั๊บใช้งานก่อน ใช้งานก่อน แล้วเหลือเอาไปลงแบต แบบนี้นะครับแบบนี้ ก็ถือเป็นระบบ Hybrid ย่อมๆขนาดหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องไปใส่อะไรมันเลย เพราะแรงดันไฟมันจัดการในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ถ้าเสียอย่างเช่น switching เสียเราก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยซื้อเปลี่ยนใหม่หรือตัวนี้เสียก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ สรุปแล้วในระบบนี้เราใช้งานได้ทั้ง เอ ซี นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ ดี ซี แรงดันต่ำ จากแผง ดี ซี แรงดันสูงจากแผง ดี ซี แรงดันต่ำจากแบตใช้งานตอนกลางคืน นะครับก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นในบ้านเราหลังเดียวเราจะมีระบบ ทั้งหมดสามระบบ นะสามระบบเลย ส่วนอนาคต เอ่อเอาละ ใช้งานยี่สิบสี่มานานแล้วอยากเปลี่ยนบ้างวะ ใช้สี่สิบแปด ทำไง ซื้อแบตมาใส่ฟับฟับเพิ่มอีกสองลูก หมุนปุ๊บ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 เป็นสี่สิบแปดโวลต์ ใช้ได้ จบ เหมือนกัน นะครับถ้าเป็น ไอ วี ที ทำได้ไหมไม่ได้ ใช้ยี่สิบสี่อยู่อยากได้สี่สิบแปดโยนทิ้งซื้อใหม่ นะครับเสียเงิน อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันสมมุติ วันนี้คืนดีอยากโอ้ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ยี่สิบสี่โวลต์ไม่พอว่ะ เอาจัดมา หกพัน วัตต์สี่สิบแปดโวลต์อ่า แล้วก็จับตัวนี้ ออกไปเอาตัวใหม่เข้ามาแทนตัวนี้ทำไงก็แค่หมุนปรับให้มันเป็นสี่สิบแปดโวลต์มันก็ใช้งานร่วมกันได้ตรงนี้กลายเป็นสี่สิบแปดโวลต์เช่นเดียวกันนะมันยืดหยุ่นกว่า แล้วราคา switching พวกนี้ราคาไม่แพงนะครับ อ่าพันห้า สองพัน สองพันห้าก็แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่เกรดสินค้าประมาณนั้น ตัวนี้ตัวนี้พังเราก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ไฟเข้าตัวนี้ตัวนี้ไม่ติดไฟไม่เข้าตัวนี้อ่าโอเคตัวนี้พังเราก็เปลี่ยนได้เราสามารถซ่อมเองได้ในทุกจุดเห็นไหมครับ วงจรไม่มีอะไรซับซ้อนเลยไหมครับ รวมๆแล้วราคาไม่เท่าไหร่นะตอนที่ผมดูราคานะ ตัวนี้เราก็ตีไปสัก เอาห้าพันหกพันเอาตีให้แพงๆหน่อยห้าหกพันนะ ประมาณนั้นใช้ธรรมดาอันนี้สักสองพันอ่ะ อันนี้สักสองสามร้อยแบตเตอรี่ลูกละลูกละหกพันก็ได้อ่ะ ใส่ลงไปรวมๆแล้วเนี่ย พวกเนี้ยกับรวมแผงเนี่ย ไม่เกินห้าหมื่น อ่าแล้วแต่ว่าใครจะไปหาของได้ถูกจากแหล่งไหนนะครับหาได้ถูกก็ ไม่เกินห้าหมื่น ไม่เกินห้าหมื่นคุณได้ใช้ ไฟ ดี ซี High Volt ได้ใช้ ดี ซี แรงต่ำ ได้ไฟได้ใช้ไฟจากแผงนะครับ เป็น เอ ซี ก็ใช้ได้ กลางคืนก็จะมีไฟ ดี ซี แรงดันต่ำเอาไปใช้ในบ้านได้อีก นะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีตู้เย็น ดี ซี มีโทรทัศน์ทีวี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ย พัดลม ดี ซี อย่างเงี้ย เราก็ดูว่ากลางคืนน่ะเราใช้อะไรบ้างนะครับ พัดลมเอาโอเคมัน basic พัดลม ดี ซี มีขาย หลอดไฟ ดี ซี มีขาย คุณทำอะไร เดี๋ยวนี้คนก็ เล่นแต่โทรศัพท์ซะส่วนใหญ่นะ โทรศัพท์ซะส่วนใหญ่ก็ โทรทัศน์อะไรมันก็ไม่จำเป็น นะครับ มันก็จะมีแค่ตู้เย็น ดี ซี ก็ใช้ได้ อ่า ตู้เย็น ดี ซี ถามว่าเราเราสลับการทำงานได้ไหม ก็ก็ได้ บางคนก็จะเอาตู้เย็นไว้ตรงเนี้ย อ่า ไว้ตรงกลางเนี่ย เรากลางวันก็เอาปลั๊กตู้เย็นเสียบเข้ากับนี้ เสียบไว้กับเนี้ย เพราะมันใช้ไฟจากแผง อ่า พอตกเย็นๆหน่อยแดดจะหมดแล้วก็เอาปลั๊กตู้เย็นเสียบกับไอ้ตัวนี้ เนี่ยฝั่งนี้แทน ตู้เย็นแล้วก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือใครจะใส่ คัทเอาท์เอาก็ได้ คัทเอาท์หลังเต่าก็ได้ สลับเอา สลับไฟเอา นะครับ แค่เสียเวลานิดหน่อยในการมา เสียบปลั๊กหรือแค่สับคัทเอาท์เนี่ยมันมันนิดเดียวนะครับ มันนิดเดียว แต่ทำให้เรา มีพลังงานที่สะอาดแล้วก็ถูกนะครับ ถ้าพูดถึงระบบนี้ เราไปใช้ พวก ที่เขาขายขายกันนะ ผมเองก็ก็ใช้นะ กว่าผมจะไปเรียนรู้ระบบตัวนี้ก็ผมก็พลาดไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง ผมก็ไปเสียเงินซื้ออินเวอร์เตอร์ตัว Hybrid นะครับ Hybrid High Volt มาตัวหนึ่งก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เฉพาะอินเวอร์เตอร์ก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าพังก็ซ่อมเองไม่ได้นะครับ ต้องส่งสร้างช่างอย่างเดียวครับ <laughs> ต้อง พึ่งช่างนะครับ ซ่อมเองไม่ได้ พวกนี้เราสามารถซ่อมเองได้หมดนะครับ อ่า ก็ว่าถ้า ไอตัวที่ผมใช้อยู่มันพัง ผมก็คงจะไปในระบบระบบนี้แทน ใช้งานได้ดีกว่า ส่วนแล้วก็แบตพวกนี้นะครับ แบตเจลก็ได้ แบตน้ำก็ได้นะครับ เอาเอาง่ายๆ ถ้าแบตลิเธียมมันราคาค่อนข้างสูงนะ ระบบนี้เราเน้นราคาถูกไว้ก่อน ราคาถูก ใช้งานได้จริง ตะกวันใช้งานได้จริง ก่อสร้างได้ ทำการเกษตรได้ นะครับ เหมาะกับไปอยู่ฟาร์มอยู่สวนมากชุดเนี้ย ครับ แค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะเป็นหลักแสน ถ้าระบบไฟขนาดนี้ ถ้าเบ็ดเสร็จนะ เบ็ดเสร็จเนี่ยผมเคยไปดูนะ แสนกว่านะครับ แต่เราไปทำเองห้าหมื่นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีกห้าหมื่นเราเอาไป ทำอย่างอื่นได้นะครับ ถ้าคนที่ทำเกษตรก็ เอาไปขุดบ่อ เจาะบาดาล โอ้ ได้น้ำสารพัด ทำการเกษตรได้มากนะครับ ไม่ต้องมาลงลงทุนกับระบบแบบนี้ ท่านอาจารย์ไก่ท่านก็บอกไว้ว่า เป็นพลังงานสะอาด เราต้องใช้ให้มันคุ้มค่าโดยราคาที่ถูก ถ้าพลังงานสะอาด มันแพงมันก็ไม่คุ้มเรา มันก็ ไม่มีจุดคุ้มทุน แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานอายุประมาณ สามสี่ ปีครับ มันก็จะเสื่อม มันก็จะเสื่อมไปเองนะครับ ตามตามระยะเวลาของมันแหละ จะเป็นลิเธียมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเสื่อมหมดแหละครับของพวกนี้ อ่าแล้วเราก็ไม่อยากให้ไปลงทุนกับระบบแบตเตอรี่เยอะ ครับกลางวันใช้ตรงนี้ กลางคืนใช้ตรงนี้ แยกกันไปเลย แบตน้อยลดต้นทุนได้มาก แบตเยอะ มันทำให้เราต้นทุนสูง ยิ่งต้นทุนสูง ความคุ้มค่าเราก็ยิ่งน้อย อ่าต้นทุนต่ำความคุ้มค่าเราก็เยอะ ถามว่าระบบพวกนี้ครอบคลุมไหมอ่ะตอนกลางวันเราใช้อะไรบ้าง ใช่ไหมครับ เอ ซี ดูหนังทีวีอะไรก็ได้หมดแหละ จะทำอะไรได้หมดทุกอย่างที่เรามี อ่า เนี้ย ดี ซี นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ปั๊มอะไรอะปั๊มออโต้อ่าปั๊มออโต้แบบ ดี ซี brushless หรือบางคนจะเอา ปั๊มหอยโข่งแบบ ดี ซี brushless เนี่ยมา ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหม แล้วก็เอา อ่าตัวสวิตช์ สวิตช์แรงดันมาใส่ มันก็กลายปั๊มออโต้แล้วสวิตช์แรงดันตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ ก็ปั๊มหอยโข่งก็กลายปั๊มออโต้ไปในตัว นะครับ ปั๊มออโต้จะมาใส่ฝั่งนี้ก็ได้เนาะ เพราะบางทีเราอาบน้ำกลางคืนนะครับ ถ้าใส่ฝั่งนี้เราจะไม่มีน้ำใช้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมาะกับการเกษตรนะครับ ปั๊มน้ำใส่ไป ใส่ submerse ก็ได้ เอา submerse ยี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปดโวลต์ก็แล้วแต่เราก็ใส่ลงไป หรือบ้านใครมีปั๊มหอยโข่งอยู่แล้ว เป็น เอ ซี นะครับ มีปั๊ม submerse อยู่แล้วเป็น เอ ซี ไม่ต้องไปซื้อปั๊มใหม่นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน ครับ ให้มันยืดหยุ่น ให้มันสะดวกเรา เออถ้าเราไม่ซื้ออินเวอร์เตอร์เนาะ เราไปซื้อปั๊มใหม่แล้วใหม่มันก็แพงใช่ไหมครับ และอย่างปั๊ม เอ ซี มันมีราคาที่ถูกกว่าปั๊ม ดี ซี เยอะ เยอะนะครับ บอกเลยว่าเยอะ ปั๊ม เอ ซี เนี่ย ตัวหนึ่งบางที สามสี่พันนะครับ อันนี้ล่อไปเกือบหมื่น นะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ประยุกต์เอาในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พยายามใช้ของที่มีอยู่แล้วนะครับ ระบบตัวนี้เอาไปปรับเปลี่ยนเอา เราไปดูซิว่าเราต้องการใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเนี่ยไปปรับเปลี่ยนเอา ปรับเปลี่ยนการใช้งานเอานะครับ แค่นั้น อย่าไป fix มากว่ามันต้องแบบนี้เป๊ะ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 ไม่ไม่มีเป๊ะนะครับ เราเป็นคนใช้งาน เรารู้ว่าเราใช้งานอะไร ไม่ต้องเอาให้แบบมันดีเลิศแบบดีเลยอย่างเงี้ย เอาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เนี่ยให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ มากไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันเปลืองเงินเราโดยใช้เหตุ น้อยไปมันก็ไม่ดี เพราะเราก็ทำงานจริงๆได้น้อยนะครับ เอาตามความเหมาะสม พอมีกำลังทรัพย์เราก็ค่อยๆเพิ่มระบบต่อไปนะครับ เป็นแบบนั้นดีกว่านะครับ โอเควันนี้ก็นานพอสมควรเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปให้ใหม่แล้วก็มาอธิบายระบบให้ใหม่นะครับความรู้จากอาจารย์ไก่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงมาให้ใหม่นะครับ ใน Facebook ผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ทุกคนใหม่ นะเพื่อกระจายความรู้ช่วยๆกันนะครับ พลังงานได้มาฟรี นะครับเป็นพลังงานแดดธรรมชาติให้เรามาอยู่แล้ว อ่าผมก็ได้มาฟรี ความรู้ผมก็ได้มาฟรีเพราะอาจารย์ให้ผมฟรีผมก็จึงต้องส่งต่อความรู้เนี่ย ให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับ และผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งต่อความรู้แบบนี้ ฟรีๆต่อไปเพื่อให้มันเข้าถึง ได้หลายๆคน นะครับทุกคนจะได้ใช้พลังงานสะอาดและก็ราคาถูก สมควรที่เราจะได้รับก็คือพลังงานฟรีแบบนี้ มันโอเคแล้วนะครับ มันโอเคแล้ว งั้นก็โอเคครับฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ส่วนแผนภาพตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ ใต้คลิป จะเป็นลิงก์นะครับ Google Drive นะครับใต้คลิป ก็ไปโหลดเอา นะครับไปโหลดเอาจะได้ดูกันชัดๆนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ